ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่องเพชร นาจานะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft แนว FreeFire ท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับว่า มันมีด้วยเหรอ ซึ่งผมจะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ โอเค ผมขอตัดถึงตอนที่เข้าเกมเลยละกัน ว้าว โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเข้าเกมแล้วนะครับ ผมก็จะมารีวิว ชุดของ ชุดในเกมนี้นะครับ ว่ามีชุดเลเวล1ก็จะเป็นสีขาวๆเลเวล2ก็จะเป็นสีแบบออกเทาๆนิดนึง เลเวล3ก็จะเป็นชุดดอกดำๆนะครับ โอเค ตอนนี้คนอื่นก็เล่นกันอยู่นะครับ ดู มันเป็นสีแดงเข้าไม่ได้ ตรงนี้ก็เป็นสีแดงเข้าไม่ได้เหมือนกัน ดู อ้าวเข้าได้เฉย สงสัยผมกดปุ๊บจบพอดี โอ้คนดีอย่างนี้ครับ โชคดีเป็นธรรมดา ว้าว ตอนนี้มีคนเข้ามาแล้วครับ3คน ดูเวลาข้างล่างนะครับ ถ้าเวลาหมด มันก็จะปล่อยตัวเราลงไป เพื่อจะเรา จะไปเก็บกล่อง แล้วก็มาสู้กันนะครับ โอเค มาเริ่มแล้วโอ้ดิเช็ด มาครับผม เปิดกล่อง โอเคก็ เลเวล1สกา จึ๊บแม็กมา ยามา สวยครับ แต่ว่าของเด็ดเยอะมากนะ จึ๊บมา เข้าไปในบ้าน มันต้องมีกล่อง ไม่อ๋อมีอยู่ สกามา โอ้หมวก3จะว่าเด็ด จึ๊บ ยามา2อันแล้ว แต่ว่าเด็ดครับผมผู้ชม ว้าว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  มีคนอยู่ข้างหน้านะครับ ตอนนี้ เขาดิเช็ดบอย ที่ตอนนี้เขายืนทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เสิร์ฟหน้าไปเลย ผมคิวเขาแล้วครับ นี่ไงเทสบอสซาตานอะไรเห็นชื่อไหมครับ ก็น่าจะเห็นเยอะ เฮ้ย MP40 ครับ สวยครับผม ซึ่งไม่มีกระสุนก็จะยิงยังไงฮัลโหล เฮ้ยโอ้ มีคนอยู่ข้างหน้าครับ ผมต้อง number one จึ๊บ MP40 ซึ่ง เฮ้ยเกาะว่ะเกาะว่ะ เกาะว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยโดนเอ้ยใครยิงใครยิง ใครยิง นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยมันคมว่ะมันคมว่ะโอ้ยเดี๋ยว โดนเขายิง เฮ้ยใจเย็นใจเย็นครับผมใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่โอ้จะแตกจะแตกจะแตกเอ้า โอ้ยผมแตก เดี๋ยวผมขอแค่เล็บแป๊บ โอเคมา ตาสองเริ่ม มาเพื่อนกดกดกด เหลือเพื่อน กดดิ นี่ครับคนนี้ก็ได้ทำการคิวผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กดดิเพื่อนเฮ้ย เอาไม่มีใครกดเลยโอ้ คนในเซิร์ฟก็มี7คนนะครับตอนนี้ นะ กดเลยละกันไม่รอละผมพี่คนนี้กดแล้วว่ะสวยเพื่อน นี่ไง warp มาแล้ว warp ตามมาติดๆครับผม อันนี้ก็มี2คนนะครับ ซึ่ง2คนเราก็จะ1-1กัน นี่ครับเขาอยู่ฝั่งนั้น เมื่อกี้ผมอุตส่าห์แบบไปยิงเขาก่อนด้วยแต่โดนเขาแบบยิงกลับโคตรแรงเลย3 2 1เริ่ม โป๊ะ เปิดกล่องก่อนจึ๊บ นี่ครับโหกรอบมา เฮ้ยมีบ้านแอลด้วยวะ ท่านผู้ชมอาจจะงงว่าบ้านแอลคืออะไร คนเล่น Free Fire ก็น่าจะรู้นะ ใส่กรอบไป โอเค ขึ้นไปข้างบนน่าจะมีกล่องผมจำได้มี2กล่อง โป๊ะ เปิดไม่ได้ว่ะกล่องนี้ กล่องนี้ โอเค MP40 แต่ไม่มีเอ้ยมีว่ะ เกือบบอกก็ไม่มีกระสุนแต่มีเฮ้ย ของจะว่าเด็ดอยู่นะคุณผู้ชม ถือว่าชุดเรายังกระโปกอยู่นะครับ นี่ เฮ้ยโอ้เกลือ เฮ้ยผมเอากระสุนทิ้งทำไมเนี่ย เออเปล่าวะเนี่ย ออกมา มาไล่ล่าเลยละกัน เฮ้ยอย่าเฮ้ยมีคนมาว่ะ มีคนไล่ว่ะเฮ้ยมันไม่ไล่ผม ผมจะไปฆ่ามัน มีศูนย์หลุด โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ใครเจ็บวะผมไม่ละเจ็บ นี่ไงนี่ไงมึงเหรออุ้ยอุ้ย อุ้ยโคตรเจ็บโคตรเจ็บ นี่ไงมึงมาวัดกับกูไหมล่ะอือที่แกอู้ มันเจ็บมะน่าเจ็บมะน่าแต่ว่ายามันเยอะอยู่ครับ จอนอุ้ยอุ้ยหาย มันกดนั่งครับ โอ้ตื่นเต้นมันอยู่ในนี้แน่นอนเชื่อผม เฮ้ยนี่ไง ใจเย็นครับท่านผู้ชมน้อง จุกอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ย MP40 ดิอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เอาแตกอู้ ไอ้เหี้ยแตกเลย มาแต่สุดท้ายละ ไม่ไหวละของจริงละจึ๊บ6 นาทีแล้วเหรอเนี่ยโอเคตาสุดท้ายแล้วละกัน <sighs> ไม่ไหวจริง ผมกาก ครับตอนนี้ก็ได้3 2 1เริ่มเป็นที่เรียบร้อยผมคิวใครได้ไหมเนี่ย เฮ้ยสวยสวยสวย ของดีของดี ของดีของดีจะประเด็ด ไปล่าเลยไปล่าเลยไม่ได้หวั่นอยู่แล้ว ผมมาตัวเปิดแห่ง ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> มาผมรอฆ่าเลย ตอนนี้มันก็ฆ่าไม่ได้นะตอนนี้ น้องรอห้าตายแน่มึงตายแน่มึง เฮ้ยมันยิงก่อนเลยว่ะโอ้จะแตกจะแตกอ๋อแม็กไม่มีโอ้ What the fuck is this shot ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้ดิเช็ดโอ้กูแตกโอ้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็บายครับ